สวัสดีครับผมลักกี้แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาสอนวิธีการถ่ายรูป product ให้เป็นแบบนี้กัน โอเค และสำหรับขั้นตอนแรกนะผมก็คือเราจะนำ product ของเราเนี่ยวางไว้ตรงกลางเฟรมไว้แบบนี้ แล้วจากนั้นเนี่ยเราจะจัดไฟนะครับ ซึ่งไฟที่เราใช้วันนี้ครับก็เป็นตัว Godox หกสิบ วัตต์ ซึ่งผมจะตั้งไฟให้สะท้อนให้กับตัวกำแพงนะครับผมให้มัน reflect ไปหาตัว product เราสำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่ไม่มีตัวไฟที่เป็นเปลี่ยนไฟ อาร์ จี บี ได้เนี่ยผมแนะนำให้โหลดตัวแอปมานะผมแอปตัวนี้มีชื่อว่า Screen Flash นะครับผมก็เป็นแอปฟรีที่สามารถหาโหลดได้นะผมเราก็สามารถใช้เจ้าตัวแอปตัวนี้เนี่ยปรับให้เป็นตัวไฟสีต่างๆ สมมุติผมเลือกเป็นสีแดง มันก็จะทำการเปลี่ยนหน้าจอเราให้เป็นสีตามนั้นเลย ซึ่งต่อมาเนี่ยผมจะ setting กล้องไว้ที่ speed ไว้ที่ หนึ่ง วินะผม f stop เนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดหก แล้วก็ ไอ เอส โอ เนี่ยผมอยู่ที่ สองร้อย นะครับ และอย่างหนึ่งเลยผมก็แนะนำว่าให้ตั้งเวลากดลั่นชัตเตอร์ด้วยนะผม เพราะว่าถ้าเกิดเรากดลั่นชัตเตอร์ไปด้วยเนี่ย เวลาเรามือกดชัตเตอร์เนี่ยอาจจะทำให้กล้องเราสั่นได้ และทำให้ภาพที่ออกมาเนี่ยเบลอนะครับผม จากนั้นเนี่ยเราก็นำไฟครับผมมาวาดเป็นลายข้างหลังแบบนี้ และภาพที่ได้ออกมานะครับก็จะได้เป็นประมาณนี้เลย ครับและถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โชคดีครับ